มาฟังโอวาทคำสอนเนาะ ประมาณหมอก 15 นาทีนึ่ง แล้วก็เฮาได้จวนกั๋นหลับต๋าภาวนา พัฒนาเอาป๊นจากทุกข์เถิงสุข วันนี้เป๋นวันเดือน 11 จ๋ำเดือนขึ้นได้ 30 ค่ำ ก็เป๋นวันอุโปสถศีล เป๋นวันอุโปสถศีลแล้ว เฮาได้จวนกั๋นมาหลับต๋าภาวนา สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ก็เปื้อเอาตั๋วป๊นจากโอฆวัฏฏะสงสาร ศีลนั้นนี่มันมีอยู่สามประก๋านน่ะ นึ่ง นี่กายกรรม เวลาฮักษาตี๋นมือเฮาดีๆ สองนี่วจีกรรม ฮักษาสบปากเฮาดีๆ สามนี่มโนกรรม คือได้ฮักษาจิตเฮาดีๆ ก๋านเฮาฮักษาสามประก๋านนี้ได้ ศีลห้าก็ดี ศีลแปดก็ดี ศีล 10 ก็ดี ศีล 227 ก็ดี ก็มันก็ดีได้มั่นคงทงแก่น ก๋านเฮาขอศีล เฮาขึ้นฮักษากับด้วยกายกรรม ตี๋นมือเฮาใค่ฆ่าสัตว์ก็ฆ่า ใค่บัด ใค่ซื้อก็เฮ็ด อันนี้ก็บ่เป๋นศีลได้ เฮาขอศีล เฮาขึ้นฮักษากับด้วยวจีกรรม สบปากมากเสียง เฮาใค่ว่าซื่อก็ได้ ใค่ด่าใค่ตอใผก็ได้ ใค่บุบใค่ตี๋ใผก็ได้ ก็มันก็บ่เป๋นศีลบริสุทธิ์อยู่ มโนกรรม เฮาบ่ได้ฮักษากับด้วยจิตใจ๋อารมณ์เฮา ได้ขอดเวียนหมายมั่นผู้น้อยผู้ใหญ่ก็บ่เป๋นศีลได้ ฉะนั้นจึงว่าศีลนี่มันมีอยู่สามประก๋านนี่แหละข้อสำคัญ ก๋านเฮาฮักษาสามประก๋านนี้ได้ ก็นาว่าเฮาแลมขอศีลเต๋อ ก็จะเป๋นศีลกับตั๋วเฮาไว้ วันนี้นี่เป๋นวันอุโปสถศีล จักได้เตสนาปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนี่ สัพพัญญูเจ้าเปิ้นเตสนาออกมาในปิฎกะตังสาม จื้อว่าขุททกนิกาย ธรรมปาฐะ ในหน้า 107 ต่อหา 108 อันนี้นี่เป๋นปฏิจจสมุปบาท เมื่อสัพพัญญูเจ้า เจ้าสิทธัตถะ ได้แทดผญาสัพพัญญูตญาณใหม่ๆ นี่ ได้มานั่งเป๋นสมาธิอยู่ตี้ต้นไม้ศรีมหาโพธิ แล้วก็มาลำปึงเถิงความสุข มันมีความสุขนี่ ได้เถิงผญาสัพพัญญูตญาณแล้ว ตัดกิเลสแล้ว ได้หันธรรมเสี้ยง มีสังนี่มากั้งบังกับด้วยผญาสัพพัญญูตญาณ ได้แทดแล้วหมด ก็เลียงหันความสุดเกิดขึ้น จึงมาคะนิงใจ๋ ลำปึงเถิงปฏิจจสมุปบาทว่า จึงเตสนาว่า เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งหน้าจึงได้มีว่า เมื่อบ่มีสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็บ่มีว่า สัพพัญญูเจ้าเตสนานี่มีอยู่สี่ประก๋านนี่ เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็บ่มี เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นจึงได้มีนี่ แปลว่า เมื่อมีสิ่งนี้ เฮาขึ้นฮักษากับด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ได้ฆ่าสัตว์ตัดจีวิตไว้ อันนี้ได้แปลว่าสิ่งนี้มี สิ่งหน้าจึงได้มีนี่ เวลาเมื่อเฮาต๋ายไป ก็ได้ไปตกหม้อนรก สัพพัญญูเจ้าว่าเมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นจึงได้มีว่า เหตุมี ผลมันจะได้มีว่า เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็มี สัพพัญญูเจ้าเตสนาว่า เฮาได้ฮักษากับด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เฮาบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดจีวิต สังสิเจื้อสิอย่าง ตั๋วเฮาก็สิ่งนี้มี เมื่อเฮาต๋ายไปก็ เฮาก็บ่ได้ไปตกหม้อนรก แปลว่าสิ่งนั้นมีว่า เฮายกตั๋วอย่าง อันนี้ยกตั๋วอย่างออกมาต๋ามธรรม ยกตั๋วอย่างออกมาต๋ามผืนโลก แปลว่า เฮาไปลักเข้าของเปิ้นเกินดี สิ่งนี้มีไว้แล้ว สิ่งหน้าจะได้มีนี่ เถิงนานเต้าใด ก็มื้อ 10 วันหรือภาคเดือน 20 วัน เจ้าของเปิ้นฮู้ ตำรวจทหารฮู้ เปิ้นก็มาจับยับไป ติดคุกติดกา ตกถ่องตกกา แปลว่าสิ่งนี้มี สิ่งหน้าจะได้มี เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งหน้าก็มี เฮาบ่ลักไผ เฮาเมื่อลักเข้าของเงินคำเปิ้น เปิ้นก็มาไหมเฮา แปลว่าสิ่งนี้มี สิ่งหน้าก็มี ก็เฮา เปิ้นก็บ่ฮู้ เปิ้นเฮาก็บ่เฮ็ด เปิ้นก็บ่เฮ็ดสังหื้อเฮา อันนี้ได้แปลออกมาต๋ามโลก เฮาบ่ลักของเปิ้น เปิ้นก็บ่มาลักของเฮา เฮาบ่ฆ่าเปิ้น เปิ้นก็บ่ฆ่าเฮา เฮาบ่บุบเปิ้น เปิ้นก็บ่บุบเฮา มันมีเป๋นจะนี้ ปฏิจจสมุปบาทเป๋นจะนี้ สัพพัญญูเจ้าว่าเมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็มี เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็จะได้มีไว้ว่า รูปธรรมคนเฮาเกิดมานี่ มีรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมนี่อุปมาเปียบเตียมเหมือนหนังเฮือน นามธรรมนี่เปียบเตียมเหมือนหนังเจ้าเฮือน เฮือนเฮานี่แป๋ง เมื่อแป๋งใหม่ใหม่แล้วก็ อันไหนก็ใส่สีใส่สังเรียบร้อย ก็เป๋นอันดีอันงาม เวลาเมื่อเฮาแป๋งได้ 9 ขวบ 10 ปี๋ 20 30 ปี๋ก็ดี ข้าเบื้องก็เสียไป เด็กก่อนก็หักไป ผุไป พังไป ก็เตียนยอม กันว่าหึงเมินนานมาแต๊ ก็เตียนยอม ได้ย้าได้เต ขึ้นแป๋งใหม่ นามธรรมนี่เปียบเตียมเหมือนเจ้าเฮือน รูปธรรมนี่เปียบเตียมเหมือนเฮือนเฮา เวลาเมื่อเฮือนแลลุแล้ว ก็ย้าเตใหม่ ขึ้นตั้งแป๋งใหม่แถม รูปธรรมนามธรรมเฮา เมื่อรูปธรรมเฮา ร่างกายเฮาเป๋นพยาธิโรคา เฒ่าคำชรามา ยกยาก็บ่ได้ ต๋ายไป วิญญาณก็ก่อใหม่ ตั้งใหม่แถม ตั้งแสนทีแถม ขึ้นเกิดมาแถม หึงนานดาวใดขึ้นเฒ่าคำชราขึ้นต๋ายไป วิญญาณขึ้นตั้งใหม่เกิดใหม่แถม รูปธรรมนามธรรมเฮาเป๋นจะนี้ ฉะนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงเตสนาไว้ศีลห้าข้อ อีดูอันเฮาว่าตี้เกิดมาจาติหน้านั้น คนอนันทปาลานี่บ่ฮู้สึกโต บ่ฮู้สึกโตว่าเฮาตี้เกิดมาแถม บ่ฮู้สึกโตว่าเฮาตี้ได้เกิดมาเป๋นคนแถม ก็เอาจิตใจ๋อารมณ์ใค่ด้อยใค่กิ๋น เอาความอยากเป๋นอารมณ์ ได้ฆ่าสัตว์ตัดจีวิตสัตว์โตน้อยโตใหญ่ สัพพัญญูเจ้าอีดูเฮา อีดูเฮาว่าเฮาตี้ได้เกิดมาแถมนี่มามีความตุ๊กขะลำบาก ตี้ได้ไปตกหม้อนรก จึงตั้งศีลไว้ห้าข้อ ปาณา ถ้าโจกั๋นฆ่าสัตว์ตัดจีวิต อทินนา ถ้าโจนกั๋นลักเอาข้าวของแห่งต้าน กาเม ถ้าโจนกั๋นลักหลิ้นจู้สู่เมต้าน ผู้ญิงก็บ่ถ้าหลิ้นจู้จากผัวตน มุสา บ่ถ้าหื้อจู้ลายก๋ายพาง สุราเมื่อกิ๋นน้ำเหล้ายาเมานี่ สัพพัญญูเจ้านี่แทดท้องแล้ว อีดูเฮา อีดูอันเฮาได้เมื่อตุ๊กขาลำบาก อีดูเฮาอันตี้ได้เมื่อตกหม้อนรก อีดูเฮาอันตี้ได้เกิดมาเป๋นคนแถมนั้น จึงตั้งศีลไว้ห้าข้อ เป๋นจะนี้ สัพพัญญูเปิ้นเจ้าได้แทดท้องไว้แล้ว อันเนี้ยโจกั๋นจื่อจ๋ำไว้ดีๆ ในปฏิจจสมุปบาท สัพพัญญูเจ้าเตสนาว่า สังขารจะเกิดได้ ก็เพราะอวิชชาเป๋นปัจจัย สังขารจึงจะเกิดเป๋นได้ว่า วิญญาณจะเกิดได้ ก็เพราะสังขารเป๋นปัจจัย วิญญาณจึงจะเกิดได้ นามรูปจะเกิดได้ เพราะวิญญาณเป๋นปัจจัย นามรูปจึงจะเกิดได้ สฬายตนะจะเกิดได้ เพราะนามรูปเป๋นปัจจัย สฬายตนะจึงได้เกิดได้ ผัสสะจะเกิดได้ เพราะสฬายตนะเป๋นปัจจัย ผัสสะจึงจะเกิดได้ เวทนาจะเกิดได้ เพราะผัสสะเป๋นปัจจัย เวทนาจึงจะเกิดได้ ตัณหาจะเกิดได้ เพราะเวทนาเป๋นปัจจัย ตัณหาจึงจะเกิดได้ อุปาทานจะเกิดได้ เพราะตัณหาเป๋นปัจจัย อุปาทานจึงจะเกิดได้ ภาวะจะเกิดได้ อุปาทานเป๋นปัจจัย จึงจะเกิดได้ จาติจะเกิดได้ เพราะภาวะเป๋นปัจจัย จาติจึงจะเกิดได้ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาจะเกิดได้ เพราะจาติเป๋นปัจจัยจึงจะเกิดได้ว่า สัพพัญญูเจ้าเตสนามาในปฏิจจสมุปบาท ปีชะนี้ เมื่อสังขารตี้ดับ ก็ดับตี้นี่ เมื่อวิญญาณตี้ดับ ก็ดับตี้นี่ เมื่อนามรูปตี้ดับ ก็ดับตี้นี่ เมื่อผัสสะ สฬายตนะจักดับ ก็ดับตี้นี่ เมื่อผัสสะจักดับ ก็ดับตี้นี่ เมื่อเวทนาจักดับก็ดับตี้นี่ ตัณหาตี้ดับก็ดับตี้นี่ อุปาทานตี้ดับก็ดับตี้นี่ ภาวะจักดับก็ดับตี้นี่ จาติตี้ดับก็ดับตี้นี่ มันเกิดก็เกิดตี้นี่ มันดับก็ดับตี้นี่ อันนี้ได้จื้อว่าปฏิจจสมุปบาท แต่จวนกั๋นสดับฟังดีๆ สังขารเฮานี่เป๋นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันบ่หมั้นเตี้ยง วิญญาณเฮาก็เป๋นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันก็บ่หมั้นเตี้ยง รูปธรรมนามธรรมเฮาก็เป๋นอนิจจัง มันก็บ่หมั้นเตี้ยง สังขารจักดับ เพราะอวิชชาดับอะ สังขารจะได้ดับได้ วิญญาณจักดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงได้ดับได้ รูปนามจักดับ เพราะวิญญาณจักดับ รูปนามจึงได้ดับได้ สฬายตนะจักดับ เพราะรูปนามดับจึงได้ดับได้ ผัสสะดับ เพราะสฬายตนะดับ จึงได้ดับได้ เวทนาจักดับ เพราะผัสสะดับ จึงได้ดับได้ ตัณหาดับ เพราะเวทนาดับ จึงได้ดับได้ อุปาทานจักดับ เพราะตัณหาดับ จึงได้ดับได้ ภาวะดับ อุปาทานดับ จึงจะได้ดับได้ จาติดับ ภาวะดับ จึงได้ดับได้ ชรามรณะโสกาปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาจักดับ ก็เพราะว่าจาติดับได้ จะได้ดับอยู่ และรูปธรรมนามธรรมเฮานี่ มันเกิดก็เกิดตี้นี่ละ มันดับก็ดับตี้นี่ มันเป๋นซื่อ อายตนะภายในเฮาก็มันมีหก อายตนะภายนอกเฮาก็มีหก อายตนะภายในหกมีสัง จักขุตา หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ อันนี้ได้จื้อว่าอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหกมีสัง รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ อันฮ้อนอยู่เหนือโลกอันนี้ กู้วันกู้วันนี้มันฮ้อนสัง ฮ้อนโดยสองประก๋านนี่ละ ฆ่ากั๋นอยู่ทุกวันนี่ก็มีเปื้อสองประก๋านนี่ ลักถุงหวานจานเงินกั๋นอยู่ทุกวันนี่ก็เปื้อสองประก๋านนี่ ได้มัดได้ผูกกั๋นเมื่อตกคุกตกกาก็เปื้อสองประก๋านนี่ เปื้อสองประก๋านนี่มันสัง อายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก อายตนะภายในหกคือว่า หู ต๋า จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ อายตนะภายนอกหก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ แล้วก็มีความอิจฉาริษยาฆ่าแหมกั๋นก็เปื้อสองประก๋านนี้เกิดขึ้น เมื่อมีสองประก๋านนี้เกิดขึ้น ก็โลกอันนี้ก็มีละ กุนเฮาก็มี เปื้อเข้าเถิงอรหันตา ได้เถิงนิพพานหมด กันมีโลภะ โทสะ โมหะเกิดขึ้นอยู่อีกก็ ข้องค้างอยู่ในโอฆวัฏสงสารนี้ แต่ฉะนั้นจึงสัพพัญญูเจ้าเตสนาไว้ อันฮ้อนอยู่ในโลกเดียวนี้มีสองประก๋านนี้ อันสำคัญนี่ มีสองประก๋านนี้ ได้ฆ่าบันกั๋นเนื้อกั๋น ได้ฆ่าสัตว์ตัดจีวิต ได้ลักถุงหวานจานเงินกั๋น ก็เปื้อสองประก๋านนี้เกิดขึ้น ก็จะได้มีความอิจฉาริษยา ตัณหาลักโลภกั๋นกู้มื้อกู้วันนั่นนะ แต่เหมือนเตสนาเมื่อแต่เจ๊านั้นนะ เมื่อวิญญาณเฮาได้เกิดก็เหมือนกั๋น สังขารเฮาได้เกิดก็เหมือนกั๋น รูปนามเฮาจะเกิดก็เหมือนกั๋น ก็เตียนย่อมอาศัยสองประก๋านนี้ล่ะ อาศัยสองประก๋านนี้แล้ว สองประก๋านนี้แล้ว อาศัยกับด้วยอายตนะหก ภายในหก อาศัยกับด้วยอายตนะภายนอกหก สังขารเฮาจะได้มี เวลาเมื่อสังขารมีแล้ว เพราะสัง เพราะอวิชชา อวิชชาเป๋นปัจจัย อวิชชาเป๋นปัจจัย สังขารเฮาจะได้เกิดขึ้น มีอวิชชาเป๋นปัจจัยนี่ สังขารเฮาก็เกิดขึ้นได้ อาศัยกับด้วยอวิชชา อวิชชาแปลว่าเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้สังนั่นน่ะ อวิชชานี่ เฮาบ่ฮู้ว่าตี้อันป๋องมัน แปลว่ามันเฮาบ่ฮู้ มันอาศัยกับด้วยอวิชชา สังขารมันจะได้เกิดขึ้น วิญญาณมันจะเกิดขึ้น ก็เพราะอาศัยสังขารเป๋นปัจจัย วิญญาณมันจะได้เกิดขึ้น รูปนามจะเกิดขึ้น ก็เพราะวิญญาณเป๋นปัจจัย รูปนามจะได้เกิดขึ้น สฬายตนะจะเกิดขึ้น ก็เพราะ รูปนามเป๋นปัจจัย สฬายตนะจะได้เกิดขึ้น ผัสสะจะเกิดขึ้น ก็เพราะสฬายตนะเป๋นปัจจัยจึงได้เกิดขึ้นได้ เวทนาได้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะผัสสะเป๋นปัจจัยเกิดขึ้น ตัณหาจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะเวทนาเป๋นปัจจัย ตัณหาจะได้เกิดขึ้นได้ อุปาทานจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอาศัยตัณหาเป๋นปัจจัยจึงจะเกิดขึ้นได้ ภาวะจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอุปาทานเป๋นปัจจัยจึงจะเกิดขึ้นได้ จาติจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะภาวะเป๋นปัจจัย จาติจึงจะเกิดขึ้นได้ ตี้มันเกิดก็เป๋นตี้นี่ ตี้มันดับก็ดับตี้นี่ แต่ฉะนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงอีดูคุณาเฮา จึงตั้งศีลไว้ห้าข้อ หื้อเฮาปฏิบัติ ศีลห้า ศีลแปด กันเป๋นจอกโอภากา ภากาผ้าขาวก็รักษาศีลแปด กันเป๋นสามเณรก็รักษาศีล 10 เป๋นภิกขุตุ๊เจ้าก็รักษากับด้วยจตุปาริสุทธศีล ก็เปื้อว่าสัพพัญญูเจ้านี่อีดูเฮา กั๋วเฮาข้องค้างอยู่ในโอฆวัฏสงสารนี่ กั๋วเฮาบ่ได้เถิงนิพพาน กั๋วเฮาบ่ได้เถิงสุข จึงวางกำสอนไว้ห้าข้อ แปดข้อ 10 ข้อ 227 ข้อ กันเฮาแลปฏิบัติต๋ามไป เฮาก็ได้ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุขอยู่วันนึ่ง เฮาแลปฏิบัติต๋าม เฮาก็ได้ข้องค้างอยู่ในโอฆวัฏสงสารนี่แหละ เหมือนครูบาเตสนาเมื่อไปอ่อนนั้น ต๋ายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ต๋าย รูปธรรมนามธรรมเฮานี่เหมือนดังเฮือนนั่น รูปธรรมเฮานี่เป๋นเหมือนดังเฮือน นามธรรมนี่เปรียบเทียบเหมือนดังเจ้าเฮือนนั่น เฮือนเฮาก็กั๋นแป๋งได้หึงเมินนาน 40-50 ปี๋ เฮาอยู่บ่ได้ ผุผุพังพัง ก็จ๋ำเป๋นได้เต ขึ้นแป๋งใหม่ รูปธรรมเฮา ตั๋วเฮา เป๋นสือเฒ่ามา เป๋นพยาธิโรคาตังหลาย อยู่บ่ได้ ยกยาก็บ่ได้ ขึ้นโฮงบาลก็บ่ได้ ก็จ๋ำเป๋นได้ต๋าย เมื่อต๋ายไปแล้ว วิญญาณก็เกิดใหม่ ตั้งแสนที่ใหม่ ขึ้นตั้งใหม่ กันเฮากระตำบาปไว้หลาย วิญญาณเฮาได้เกิดมาจาติหน้าเกิดแน่นอน ก็ได้มีความตุ๊กข์ ความตุ๊กข์ ฉะนั้นจึงสัพพัญญูเจ้ากั๋วเฮาตุ๊กข์กั๋วเฮาผาน จึงตั้งศีลไว้ห้าข้อ สัพพัญญูเจ้าเปิ้นแท็ดท้องไว้ วิญญาณเฮานี่ กันถึงเฮาแลบ่ได้ถึงอรหันตา ได้ถึงนิพพานนี่ มันตึงเกิดแล้วเกิดเล่า ร้อยจาติ ปันจาติ หมื่นจาติ แสนจาติ เกิดมากันเฮาได้กระทำบาปหลายก็มาสายโตกรรม มาสายโตเวร กันเฮาบ่ได้กระทำบาปหลาย ก็เฮาต๋ายไปก็ได้ไปเป๋นคน เป๋นอินทร์ เป๋นพรหม เป๋นรุกขเทวดา แล้วก็ปอกมาเกิดมนุษย์โลกเมืองคนก็มาสร้างคุณงามความดี มาสร้างพระบาทพระธาตุกุฏิวิหาร แล้วก็กิ๋นกิ๋นตานตาน ต๋ายไปก็ได้ไปสุข เมื่ออยู่เป๋นคนก็มีความสุข เมื่อต๋ายไปก็มีความสุขนั้น กันเฮาแลบ่ได้ถึงอรหันตา บ่ได้ถึงนิพพานนี่ กันเฮากระทำบาปหลายก็เฮาได้มีความตุ๊กข์ วิญญาณเฮาตึงเกิดแน่นอน แต่ฉะนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงว่า บ่หื้อได้ขอดเวรหมายหมั้นแก่กั๋น บ่หื้อฆ่าสัตว์ตัดจีวิต บ่หื้อลักเล่นจู้สู่เมตาน ลักถุงหวานจานเงิน ก็กั๋วเฮาความเฮากั๋วเฮาได้ตุ๊กข์ได้ขี กั๋วเฮาได้มีความลำบาก เกิดมาจาติหน้าตี้ได้มาสายโตกรรม มาสายโตเวร หาเมื่อมีความสุขมี พระเจ้าได้เปิ้นแท็ดท้องไว้ฉะนี้ เปิ้นจึงได้เตสนาวางศีลห้าไว้หื้อเฮาปฏิบัติไป และฉะนั้นจึงว่าเฮาได้ควรได้นับถือ เฮานี่มันน่ะต๋ายไปแล้ว วิญญาณเฮาบ่เกิดนี่เฮาก็บ่ตุ๊กข์ละ ต๋ายไปแล้ววิญญาณเฮาได้เกิด เวลาเมื่อวิญญาณเฮาเกิดแถมจาติหน้ามาก็เฮาตุ๊กข์เฮาขี เฮาลำบากผันใจ๋นั่นน่ะ อันนี้ได้จื้อว่าสัพพัญญูเจ้าได้เตสนาในปฏิจจสมุปบาท ในธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้าไตรปิฎกะ ขุททกนิกาย ธรรมปทะ ได้เตสนาไว้เป๋นฉะนี้ แต่ฉะนั้นจึงว่า เตสนาหื้อเฮา จาวพุทธเฮา เฮาได้มาหลับต๋าภาวนา ตั้งปฏิบัติภาวนาพุทธคุณเนี่ยก็ดี ธรรมคุณเนี่ยก็ดี สังฆคุณเนี่ยก็ดี สมถกรรมฐานวิปัสสนาบทใดบทหนึ่ง ก็เฮาก็ดีได้จวงกั๋นป๊นจากโอฆะวัฏฏะสงสาร เฮาบ่ได้ถึงอรหันตาเตื้อ เฮาเกิดมาจาติหน้าก็ดีมีความสุขสำราญบานใจ๋ กันเฮาแลบ่โดยต๋ามน้ำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า บ่ฮู้โตบาป บ่ฮู้โตบุญ บ่ฮู้จักอันเป๋นกรรม บ่ฮู้จักอันเป๋นเวร บ่ฮู้จักอันเป๋นบาป เฮาฆ่าสัตว์ตัดจีวิตไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ เฮาเกิดมาจาติหน้าเฮาก็ตก เฮาก็มีความตุ๊กข์ความขี ได้มาสายโตกรรม ได้มาสายโตเวร กะกำก็เปิ้นบาปเปิ้นไหม กะกำก็ตกท้องตกกา ก็เปื้อสัง ก็เปื้อกรรม เหมือนเตสนาเมื่อศีลแล้วนั้น คนเฮาเกิดมาก็อาศัยซึ่งกรรม ได้ดีก็เปื้อกรรม ได้ขีก็เปื้อกรรม แต่เฮาได้ดี เฮาได้ดีกำสัง ก็ได้ดีกำอันเฮาได้ฮักษากำอันดีไว้ แต่จาติแล้วเฮาได้ฮักษาศีลฟังธรรมหลับต๋าภาวนา ได้กิ๋นได้ตานไว้ เกิดมาจาตินี้ก็จึงได้ฮักษา จึงได้มีความสุขความเจริญ ก็เปื้อว่าเฮาได้ฮักษากำดีไว้ เฮาเกิดมาจาตินี้จะดีได้ดี เฮาเกิดมาจาตินี้ได้ตุ๊กข์ได้ขี ได้ปิ้นหนี้ปิ้นตาน ได้ปิ้นหนี้ปิ้นสินเปิ้นก็ดี เปิ้นได้บาปไหมใจ๋โต้ษก็ดี เปิ้นได้ฆ่าได้แหมก็ดี ก็เปื้อว่าจาติแล้วเฮาอยู่ดี เฮาบ่ได้ฮักษาศีล เฮาบ่ได้หลับต๋าภาวนา เฮาบ่ได้ตาน เกิดมาจาตินี้ก็จึงได้มาสายโตกรรมโตเวรเป๋นจะนี้ อันนี้ขอได้ป้อแม่ออกศรัทธา ได้จวนกั๋นเอาสอนไว้ในอกในใจ๋ใผมันไว้จุผู้จุคน วันนี้ก็เป๋นวันอุโบสถศีล ขอได้บุญคุณแก้วเจ้าสามประก๋าน บุญคุณน้ำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า และบุญคุณอุโบสถศีล ได้มาฮักษากับด้วยป้อแม่ออกศรัทธา กู้น้อยใหญ่ญิงจายอันได้จวนกั๋นมาหลับต๋าภาวนา นี่ก็ขอได้จุ่มเย็นเป๋นสุข ป๊นจากเสียยังเคราะห์เกณฑ์เดนตาอุบาทว์ชาติโลกาตังหลาย ขอได้อยู่สากิ๋นดีก๋านกุงรุ่งเรือง เมื่อวันปายหน้าจูเยิงจูประก๋าน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เฮาได้